ไป
ไม่ตีปีพาดนะ
โอ้ย ปีพาดมันอยู่ไกลไป
มึงต้องตีมันสิมึงมาตีกูกูรู้เรื่องอะไรกับมึงด้วยล่ะ
เฮ้ยใครเนี่ย
แล้วมึงใครนะ
เอ้า
มึงเสืออีมเหสีปะเนี่ย ที่หลุดออกไปกัดเขาเนี่ยใช่ปะเนี่ย
ไม่เห็นสีสิงโต
เอาเหรอ
เออ
แล้วแต่งตัวเป็นใครเนี่ย
เอ้า มึงไม่ นี่มึงดูดิพกผ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่งใส่ชุดลายเสืออย่างเงี้ย
อ๋อใช่เลย คู่แข่งกับพุ่มพวงใช่ มาเป็นพวงเลยมึงเนี่ย
คนละพวงแล้ว
คนละพวก
เอาคนละพวง
มึงนี่ลามก
เราเล่นเราเล่นจ้ะเอาแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว เอฟ ซี พี่เป้ามานะ
โอ้โห
โอ้ เอฟ ซี ฟันน้ำนมขอบคุณมากๆครับ
ตายแล้วพี่เป้า <laughs> สุดมันรัก
เดี๋ยวเออขออนุญาต
เออ
ร้องเพลงของพี่เป้าสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับ อยากจะให้เอ่อท่านผู้ชมได้ฟังกันว่าพี่เป้ามาในวันนี้ เพลงที่พี่เป้าจะร้องก็เป็นเพลงที่ สร้างชื่อสร้างเสียงให้กับสายัน
สร้างชื่อสร้างเสียงครับ
นั่นแหละครับ ดนตรีครับ
ดนตรีมาครับ
ไก่จ๋า ได้ยินไม่ว่าเสียงใคร
เมื่อสุริยนต์ลำสน
มันเหมือนเสียงคน
เทีย ง
ร้องไห้
โมนกา
กับไทยไทยเจ้า
ก็บินมา สู่
น้ำตา
ลัง เสียงนี้ จะกล่อมน้องพี่ ไก่ จ้า
อีพาย เอาไก่กูไปกล่อมซะแล้ว
ไปรวมไปแล้วอะ
มึงยังไงเนี่ยอีพุ่มพวง
อันนี้ไม่ใช่พุ่มพวง
และใคร
เอ้าคนที่ดังแข่งกับพุ่มพวงพอพุ่มพวงตายปุ๊บเขาก็ดังเลย
อ๋อเปาเปาเปาวุ้นจิ้น
เอามาตัดหัวข้อมึงเหรอ
ใช่เหรอ
ก็ดูรูปร่างมึงสิ
เป่าวลี
อะไรนะ
เป่าวลี
เปาวลี
เรียก
อ่า
จะไปเปาวลี
อ่าวิ
อะไรอีกอะ
ถ้าร้องคู่กันอย่างเงี้ย เห็นแต่งอย่างเงี้ยเหมือนพี่แจ็คธนพลมากเลย
โอ้กูแต่งงี้มึงมองกูเป็นพี่แจ็คธนพลเลยเหรอ
ใช่และเงาเสียงก็ใช่เขาก็เหมือนน้องต้นข้าวที่ที่ประกวดไอรายการอะไรอะดูดวลดวลเพลงซิงโลงอะ
ด้วยเพลงชิงทองไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนกูมองมึงเป็นต้นข้าว
เออ
ถึงว่าดิต้นอ่อนเหลือเกินนะมึงเนี่ย อยากร้องเพลงคู่ใช่ไหม
ใช่
ไอเนี่ยเพลงอะไรนะที่เขาดังๆอะไรนะไออะไรนะ
คนแบกเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยคนแบกรัก
คนแบกรัก
นั่นแหละค่ะ
ร้องได้ไหม
ได้
เราร้องคู่กันเลยนะ
ค่ะ
เออแล้วแบกตัวเองได้ด้วย
แบกรักมาเหนื่อย
โอ้โหขอบคุณนะครับ
มาเหนื่อยหัวใจเต็มทน
ร้องถูกด้วย
เฝ้าเลี้ยวหาใครสักคน ตรวจจนมาพบ แก้วตา
ผมจะได้เจอก็พาฝัน
มองอะไรเนี่ย
ยิ่งนานยิ่งโหยหา รู้ใจเพียงว่า เมื่อใจมาต้องต้องกัน
เป็นเธอได้ไหม
ไม่ได้หรอกพี่
เป็นเธอได้ไหม
ไม่ได้หรอกพี่
ไม่ได้ร้องจริงฟักขี้ให้มึงดม
หอมชื่นใจ
จิบหาย มวยตัวหมดแล้วมึงเนี่ย
ใช่ มึงสองคนร้องเพลงพ่วงมากเลย
นี่
ฮะ
กูบอกเลยนะกู
ว่า
กูท่องทั้งคืนเลยนะ
เดี๋ยวปลอมตัวอะไรกันนักหนาเนี่ยฝ่าบาท
นี่จำแทบไม่ได้แล้วร้องอะไรกันเนี่ยนี่เราปลอมตัวมาเป็นคนเมืองไง
อันนี้เขาไม่ได้ท้องนะบอกก่อน
แล้วอะไรอ่ะ
เขาเป็นมะเร็ง
เอ้ย ไม่เป็นไม่เป็น <laughs> นี่ต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อก่อน
ต้องเปลี่ยนชื่อ
จะเป็นคำภูคำผิดเป็นอุจจาระไม่ได้ ที่นี่มีหนานนำหน้าฉันเป็นหนานภูแล้วกัน
มีหนานนำหน้า
หนานภู
หนานภูหม่อมฉันหนานเป้าชื่ออะไร
หนานหนาน
หนานหนาน
ชื่ออะไรนะ
หนานหนาน
หนานหนาน
เอางี้
เอาไงฝ่าบาท
เรามาหน้าเมืองไงแล้วนี่เป็นตลาดแน่ๆ
อยู่ตลาดใช่ไหม
ต้องใช้คนกลุ่มนี้เป็นเครื่องพิสูจน์
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยว
หม่อมฉันคิดว่านะถ้าเกิดเรามาถึงหน้าเมืองงายแล้วเนี่ยไม่มีอะไรทำใช่ไหมร้องเพลงหน้าเมืองงายฝ่าบาท
เฮ้ย ร้องเพลงทำไมมาเสิร์ฟของกูประตูลบร้องเพลงเดี๋ยวเขาจับกันได้ว่าเป็นศัตรูมา
เอ้าใครจะมาจับแล้วนะมันไม่มีใครจำเราได้เราปลอมตัวมาแล้วฝ่าบาท
ร้องเพลงเหรอ
ร้องเพลงเลยเผื่อไปสื่อแล้วไปพบขุนเครือก็ได้
ใช่
ก็ดีเหมือนกันนะเผื่อ ได้ร้องเพลงแล้วมีคนแบบเอารางวัลมาให้อ่ะได้ซื้อของไม่ได้มีอะไรติดตัวมาด้วย
ได้ได้ได้
เอางั้นงั้นเป็นโฆษก
เอางี้ เดี๋ยวหม่อมฉันเป็นโฆษกพระองค์ท่านเป็นนักร้อง
เดี๋ยวคอยร้องเพลง
ได้พี่ค่ะ
จะไป
ไปเดี๋ยวเราไปเป็นโฆษก
ช่วยช่วยกัน
ช่วยกันนะเอาพูดไปก่อนทักทายแฟนคลับก่อน
เวลาสักครู่นะเดี๋ยวนักร้องจะร้องเพลงพพิธีรอแป๊บหนึ่งพิธีกรกำลังไปรับรางวัลแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณครับ พูดเชิญน้องๆเลยนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องต้องเชิญนักร้อง
ได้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  ต้องต้องเซิร์นเธอไม่เชิญเธอต้องเซิร์นด้วย
เร็วเร็วดีมาความคิดมาดิเร็ว กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน
ท่าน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นอะไรเนี่ย
แอคโค
อ๋อไอโค
โอ้โห
พูดธรรมดามันแห้งไป
ใช่
เป็นไอโคให้
เป็นเอ็กโคให้
เอามา กราบสวัสดีครับ
ครับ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 
กราบสวัสดีคุณพ่อ
พ่อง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 
กราบสวัสดีคุณแม่
มั่ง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 
คุณพ่อ
พ่องพ่องพ่อง
คุณแม่
มั่ง
อะไรของมึงเรา มึงมาด่ากูทำไมล่ะ
หายตีเดี๋ยวฟันปลอมหลุด
เขาไม่ได้ด่า
และอะไร
แอคคอ เขาไม่ได้ด่า
ยืนห่างๆกูกลัวจะมาสิงกู กราบสวัสดีคุณพ่อ
พอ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 
มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน
ท่าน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 
ที่มาในค่ำคืนนี้ มาพบกับลิเกเงินล้าน
ลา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 
ศรรามน้ำเพชร
เพชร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 
ราคาไม่แพง
แพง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 
เออ ใช่เหรอ
ถึงแพงก็ไม่มาก
มากมากมาก
พี่โตนะ
มาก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 
แอคโค
ไอ้คอ
ศิลปินหนุ่มสาวทุย ศิลปินหนุ่มสาว
สาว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 
หล่อๆสวยๆลูกผัวก็ไม่มี
ลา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  สวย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  มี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 
มีหรือเปล่าเนี่ย
ถึงมีก็ไม่มาก
มากมากมาก
เดี๋ยวเขาก็ลุมกระทืบมึงหรอกมึงพูด
แอคโค
เป็นไอโคนะ หรือพระเอกน้องบิ๊ก เป็นคนรักลูกรักเมีย
เหรอ
เออแอคโคล่ะ
เมีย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 
เออ รักแต่ครอบครัว
ครัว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 
ไม่เคยมั่ว
มั่ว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 
แอคโคไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องดังขนาดนั้นเขาเป็นพระเอก รักครอบครัว
ครัวครัวครัว
ไม่เคยมั่ว
มั่ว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 
ถึงมั่วก็ไม่ล้วง
ล้วงล้วง
เอ้ย
เฮ้ย ล้วงอะไร
ล้วงตังค์
ล้วงตังไงก็
มาทำบุญน่ะ
อยากได้ตังไง
อยากได้ทางอะไร
<laughs> แก้ไม่หลุดด้วยนะ
อยากได้ตังไง
มาพบกับ
พร้อมยัง
หนานภูครับหนานภู
สวัสดีครับฝากตัวร้องนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นนักร้องครับเจ๊
ตายแล้ว
จะร้องเพลงครับ เจ๊มีรางวัลไหมครับ ร้องให้ฟังนะครับแฟนผมคนไหน
สุดยอดเต้นได้ครับเต้นได้ครับแดนเซอร์
แฟนผมคนไหน
นำไปก่อนเลยเจ๊
มองไปทำไมถึงไม่เห็นหน้า
เป็นแดนเซอร์ก่อนเป็นแดนเซอร์
หรือแฟนผมไม่มาเชียวนะน้องนะจึงมองหาไม่เห็น
ลุงชอนลุงชอนรับรางวัลหน่อยลุงชอน
แฟนผมคนไหน
ว้าว
แฟนผมคนไหน มองครั้งใดหัวใจผมเต้น หรือคนที่ใส่สีบานเย็นเจ๊มาเจ๊มาผมรอเล่นหลอกคุณ
โอ้โห
แฟนผมคนไหน
เลยนั่งเลย
หญิงหรือชายเล็กหรือใหญ่หรือวัยรุ่น
อุ้ยตายแล้ว สนุกอะไรกันใหญ่เลยหนู
โอ้เป็นเนื้อนวล
เฮ้ยดูแลนักร้องหน่อย
น้ำหอมยังกรุ่น
หนูเริ่ม
แก้มนาง
มาแล้วครับ
แฟนผมคนไหน
สีโบ
เดี๋ยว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 ลูก
แฟนผมคนไหน
ตั้งตาต
จะ ร้องใจเอาไว้เคียงข้าง
เดี๋ยว
อย่าให้พี่ฝันห่างพี่นักร้องนำเห็นใจบ้างเถิดแม่
ไปดูแลนักร้องเออไอ้หนู อ่ะ อ่ะ กูจะห้าม
อุ้ยเฮีย ตัวอะไรอะ
คนจ้ะ คน
อุ้ยก็มาเกาะขนาดนี้
ตายแล้ว
เจ๊เอาสวัสดีค่ะ
ตาย อุ้ยปวดหัวปวดหัวจะห้ามตัวไหนก่อนดีเนี่ยฮะ โอ้ยว้ายชิบ
สวัสดี
ตกใจมึงเอาตัวอะไรมาเนี่ย
ใครมา
ไม่ได้อยู่เมืองนี้ค่ะฉันไม่ได้มาที่นี่
ใครวะ
ตกใจ อุ้ยตายแล้ว
สวัสดีค่ะ
อ่ะยังไงกันนะ
ถูกจับได้ไหม
ไม่คงไม่ขายกันแล้วข้าวของเนี่ยนะเออรวยกันแล้วสิมีกินมีใช้กันแล้ว
ไม่ใช่เจ๊ขาทำไมพูดอย่างนี้ล่ะคะ
ตายแล้วจะพอดีเลย
แหมก็นักร้องนะเขามาเราก็อยากจะฟังเพลงให้มันรื่นหูแล้วเขาก็หล่อมากงานดีค่ะเจ๊ขา
โอ้ ที่ชื่นชอบเขาเนี่ยเห็นว่าเขาเป็นผู้ชายเหรอ
ถูกต้อง เจ๊ขางานดีมากเลยนะคะ
ตายแล้วคนแก่หัวใจจะวาย
จับได้ไหม
อุ้ยไม่ได้เรื่องไร้สาระผู้ชมผู้ชายอะไรกันเนี่ยดูสิ เดี๋ยวนี้นะต้องทำมาหากินซะก่อนไอ้เรื่องผู้ชายเนี่ยเขาเอาไว้ทีหลังนะลูกนะจับเจ
ลอง
ทีหลังอย่าทำอย่างนี้รู้ไหมจะหล่อสักแค่ไหนเจียวกับไอ้แค่ผู้ชายเนี่ย
รู้นะ เจ๊
นะเฮ้ยกูว่าแล้วไง มันไม่ใช่ผู้ชาย
ไอ้ไม่ใช่ได้ยังไง
ฮิปโป
แอะ
ฮิปโปแค่
ผิดคนแล้ว ไม่ใช่ค่ะที่เห็นเมื่อกี้ไม่ใช่ฮิปโปแคะกับสิงโตหิน
เออกู
แต่
ว่าว่ากันไปเถอะว่ากูไปเถอะ
ก็ว่าใช่ ทำไม
ว่ากูอย่างนั้นว่ากูอย่างนี้กูว่าผู้ชายกูบอกเลย
ผู้ชาย
ปากดีๆนะโมโม
ไม่มีกับ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เดี๋ยวจะมาซอยจับซอยเข้าบ้านไม่ได้เลย
จะสอนเนี่ย
เจ๊โบคะเจ๊โบ
เล่นเก่งซะด้วย
ไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะนักร้องนำเขาหล่อมากค่ะ
จะหล่อแค่ไหนเชียว
ไปดูอีกรอบหนึ่งดูไหม
หล่อแค่ไหนก็ไม่สนไม่สนใจอะไรแล้วผู้ชมผู้ชาย
ดูอีกทีสิดูดี
สวัสดีครับเจ๊
ค่ะ
เออ
เจ๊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 
สวัสดีค่ะคุณพี่ขา
เจ๊
คือแบบว่าพี่ขา
หลัง
คือหนู หนูเนี่ย
เออ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหลังโอ๊ยหลังนะนะหลังตึงเลยเนาะหลังตึงเลยเนาะ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ย โอ้ย
เป็นยังไงล่ะคะเจ๊สีโบ
ปวดหลัง
สสวัสดีครับเจ๊เอ่อเจ๊ที่เป็นคนบอกให้หยุดใช่ไหม
เออ ปวด ใช่จ้ะพนม
ผมทำอะไรผิดหรือผมร้องเพลงตรงนี้ไม่ได้ถึงบอกให้ผมหยุดน่ะ
ไม่มีอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะลูกนะ
ไม่ไม่ผิดใช่ไหมครับ
ไม่ได้ผิดแต่ว่าที่บอกว่าให้หยุดเนี่ยคือจะจะได้มาคุยกันก่อนพ่อหนุ่มเสียงดีนะลูกนะ
ขอบคุณครับเจ๊
เออเดี๋ยวถ้าหากว่าเจเนี่ยจะให้ไปร้องเพลงภายในวังในเมืองเนี่ยจะได้ไหมลูก
เจ๊ชอบเหรอครับ
เออ
ชอบอะเจ
คือคือเจ๊อยากจะเหมารอบนี้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเหมาไปในวังเลยเดี๋ยว
เหมา
มีข้าวให้กินด้วยนะ
จริงเหรอเฮ้ยผมร้องอีกเพลงหนึ่ง
จริงสิ
เดี๋ยวน้องก่อน
เจ๊มีรางวัลให้ไหม
อ้าวเดี๋ยวติ๊บให้เลยหนักๆแน่ใจจ้ะ
แน่ใจนะ ทำไมน้องไม่แต่งงานเฮ้ย
ไปเลยไปเลยไป
จะหนักเท่าไหร่
เฮ้ย
จะขอโสด ให้น้ำใจไม่คอยใครเล่านะ
อ๋อ
ประเดี๋ยว ต้องเหนื่อยเกินยาก มันเหลือขึ้นคานเกินค่า ใครจะมาเมียงมองกับไม้ตา
เอาแล้ว
คอยว่าหย่อนยาน
ไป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 
การดูแลด้วย สั่งสีโบเห็นท่าไม่ดีแล้วครับ
อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวไฟไปยมมาบานเหมือนต้องตาโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เอาเฮ้ย
เจ๊เดี๋ยวก่อนครับเจ๊
สั่งสีโบเห็นท่าไม่ดีฉุดกระชากพาตัวนักร้องไปร้องที่อื่นแล้ว